สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการโหลดคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับ สมมุติว่าเราจะโหลดคลิปนี้นะครับ ให้ทำการ Copy ครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ Copy มาให้หมด เสร็จแล้วมันจะมีเว็บไซต์หนึ่งชื่อว่า keepvid dot com พิมพ์อย่างนี้นะครับ keepvid k w e p v i d dot com เสร็จแล้วให้นำ ยู อาร์ แอล นะครับ ตรงนี้ที่เรา copy เมื่อกี้เนี่ย เอามาวางตรงนี้ แล้วกดปุ่ม ดาวน์โหลด รอสักครู่ครับ ก็จะมีไฟล์หลายประเภทให้เราเลือกดาวน์โหลด มีตั้งแต่ เอ็ม พี สี่ ที่เป็นไฟล์วิดีโอ หรือแม้แต่ไฟล์ เอ็ม พี สาม ที่เป็นไฟล์เสียงอย่างเดียวก็มีนะครับ หลายท่านจะมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการไม่แสดงผลตรงนี้ มันจะมีสาเหตุอยู่สองอย่าง สาเหตุแรกนะ เกิดจากการบล็อกของโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เราเอง ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ ในที่นี้เป็น Firefox นะครับ ก็ให้ทำการ continue allowing เนื่องจากค่า default ของมันเนี่ยจะบล็อกตัวเจ้า plugin Java ตัวนี้อยู่นะครับ สาเหตุที่สองนะครับ ก็คือไม่ได้ติดตั้ง Java นะครับ ถ้าไม่ได้ติดตั้ง Java เนี่ย มันจะมีข้อความฟ้องตรงนี้ ก็ให้ทำการคลิกลิงก์เนี่ยดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตามนี้ หรือจะดาวน์โหลดมาติดตั้งเองก็ได้ ตรงนี้ครับ เว็บไซต์ของ Java นะครับ .com ดาวน์โหลดได้ฟรี คือ Java นี่มันมันจะเป็นตัว environment ครับ ที่สนับสนุนการดาวน์โหลดนะครับ อ่า โอเค ในที่นี้ผมจะเลือกโหลด เอ็ม พี สี่ ข้างบนสุดนะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้แล้วก็เซฟไฟล์โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปโหลด เอ็ม พี สาม นะครับ ก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วกดตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ในนี้ผมจะเซฟไว้เดสก์ท็อปนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ finish เอ็ม พี สาม นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูว่าไฟล์ใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ เอ็ม พี สี่ นี่ เอ็ม พี สาม นะครับ เดี๋ยว test เอ็ม พี สี่ ก่อน เปิดดูเลยนะครับ อ่า ใช้ได้ครับ ก็จะได้ไฟล์วิดีโอ เอ็ม พี สี่ ต่อไปเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ เรามา test กัน โอเคครับ ผ่าน ในนี้ผมใช้ Firefox นะครับ บางท่านที่ใช้ Google Chrome ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ วิธีการเดียวกันก็พิมพ์ keepit dot com ก็ให้ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ มาวาง วางตรงนี้นะครับ อันนี้ Google Chrome กดดาวน์โหลดครับ อ่า เหมือนกัน โหลดได้เหมือนกันครับ ก็ถ้าโหลดไม่ได้มันก็จะมีสองกรณีเช่นกัน อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เหมือนกรณีของ การใช้ Firefox ก็จะมีการบล็อกจากตัวเบราว์เซอร์เอง ส่วน Google Chrome ก็น่าอยู่แถวนี้ครับ ถ้าเกิดมีการบล็อกนะครับ หรือกรณีที่สองไม่ได้ติดตั้ง Java ก็ให้ทำการดาวน์โหลด Java นะครับ ติดตั้งก่อน เพื่อสนับสนุนการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้สำหรับ Windows นะครับ โอเค สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ